ครับก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เจออีกเช่นเคยนะครับ ก็เครื่องเจาะบาดาล ใช้มอเตอร์ brushless แล้วก็กับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ นี่ฮะเหมือนเดิมก็คือแบตเตอรี่ลิเธียม 120 แอมป์ 24 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เจาะพื้นที่โซนน้ำตื้นนะครับ จะดูว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับหัวเจาะผม 5 นิ้ว 5 นิ้วครับติดเล็บอะไรเรียบร้อย การเจาะนี่ก็คือตัว 1 นิ้ว ขนาดโต 1 นิ้วนะครับ เหล็กท่อ API ท่อประปาไม่ได้นะครับ ขาดแน่นอน ดูว่าจะง่ายไหมครับ น้ำตื้นมากครับ เดี๋ยวจะใช้ปั๊ม ที่สูบน้ำบาดาลตัวนั้นนะครับ มาเป็นตัวใช้ในการเจาะนะครับ คือเราไม่ได้วนน้ำนะ ก็คือ ปล่อยน้ำ ผ่านหัวฟรีน้ำแล้วก็ดันดันทิ้งเลยนะ คือไม่ได้วนน้ำคือเป็นน้ำดีตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดวินนะครับ ไว้ยกขึ้นลง ครับก็ใช้มอเตอร์ หอยโข่งนะครับ ก็ดูดบ่อบาดาลเหมือนกันนะ ตัวนี้ไม่ลึกนะ ก็ประมาณ 10 เมตรอ่ะ หอยโข่งตัว2แรงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมาผ่านท่อมา นี่ครับ คือเราไม่ได้วนน้ำนะครับ คือดันทิ้งเลย น้ำเยอะ วันนี้น้ำจะท่วมร่องนี่แน่นอนเลย
ครับ
ก็ดูแล้วน่าจะลงง่ายนะครับนี่ ลงเร็วเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยว อ่ะฮะ ก็อำเภอนาสารนะครับ เจาะง่ายนะครับ พื้นที่เจาะบาดาลโซนนี้ ตอนนี้เจาะไป6 เมตรแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ10 กว่านาทีเองนะครับ ก็จะเริ่มเจอทรายละเอียดแล้ว นี่ฮะ แต่ยังไม่ถึงตาน้ำนะ ตาน้ำจะเป็นทรายเม็ดใหญ่ 6 เมตรครับ10 นาทีก็กว่าเองครับ ลงเร็วมากเลยครับ เพราะว่าโซนนี้เขาจะหมุนมือกันนะฮะ ไม่ได้ใช้มอเตอร์ ไม่ได้ใช้อะไรเลย ครับตอนนี้ก็เจาะได้ไป9 เมตรนะครับ มันเป็นชั้นทรายล้วนเลยทีนี้ น้ำจากก้านเจาะมันเล็กนะ คือดันทรายไม่ขึ้นทีนี้ก็ใช้ท่อ จากปั๊มนะครับ ดันน้ำตรงๆเลย เพื่อเป่าทรายขึ้นมา นี่ทรายเริ่มเม็ดใหญ่แล้วมา เดี๋ยวเจาะเพิ่มอีกครับ ครับในที่สุดก็เจาะได้ 9 เมตรนะครับ ตัวปั๊มดันทรายไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าบ่อเรารูใหญ่ไป เพราะว่ายิ่งเป่าทรายยิ่งดันน้ำครับ ทรายมันก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะเป่าเท่าไหร่ก็ไม่หมด เลยทีนี้ว่าจะใส่ท่อแล้ว ใส่ท่อก็ได้2ท่อนครับ8 เมตรเอง ก็รอติดตามดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้ สุดๆก็คือ9 เมตรนะครับใส่ท่อไป9 เมตร ก็ช่วงหน้าแล้งครับใส่ปั๊ม ช่วงนี้ไม่รู้ใส่ไปทำไม ก็ยอมครับลูกนี้เจาะยาก มีทราย แต่เราดันทรายไม่ขึ้นครับขนาดใช้ท่อ2 นิ้วเลยนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ